เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วครับสำหรับ SUPER BOOSTER SERUM SEYA MIYA ผลิตภัณฑ์เซรั่มเข้มข้นบำรุงผิวหน้าสูตรขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ ของสองสาวทายาทคนบันเทิงเซย่านิสตาและมิย่าพิชชา ลูกสาวคนสวยของนักแสดงรุ่นใหญ่พีททองเจือและภรรยาเจงวิไลลักษณ์นอกจากแววศิลปินจะล้นเหลือแล้ว ยังหันมาจับธุรกิจเกี่ยวกับความงาม ที่ดูท่าจะไปได้สวยสมรูปลักษณ์ของเจ้าตัวอีกต่างหากครับล่าสุดเปิดตัว SUPER BOOSTER SERUM SEYA MIYA ไปได้อย่างสุดปัง เซรั่มสะกดใจที่ใครๆก็ไม่อาจละสายตาได้
ค่ะวันนี้นะคะก็เรามาเปิดตัวเซรั่มเซย่ามิยา Super Booster Serum นะคะเป็นเซรั่มของเซย่ากับมิย่าเองเลยนะคะ
ค่ะแล้วก็มาฉลองยอด 20,000 ขวดด้วยค่ะในตัว
ค่ะ
พูดถึงในความสำเร็จวันนี้รู้สึกไงบ้างคะที่แบบว่า
อยากให้เล่าถึงไปที่ไปที่มา
20,000 ขวดเนี่ยไวมากๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็ดีใจอยู่แล้วค่ะดีใจมากๆเลยเพราะว่าที่แรกเราอะอยากให้มันถึง 20,000 อยู่แล้วแต่ไม่ได้คิดว่ามันจะแบบเร็วขนาดนี้เพราะว่าอันนี้ยังไม่ถึง3อาทิตย์เลยค่ะก็ได้
เร็วขนาดนี้ค่ะใช่
20,000 แล้วค่ะ
ค่ะ
กว่าจะเป็นเซรั่มอะค่ะใช้เวลานานไหมคะ
ก็จริงๆเกือบปีนะคะที่เราแบบผลิตใช่ที่เราแบบ develop มาเรื่อยๆค่ะเพราะว่าเราอยากให้สูตรมันดีที่สุดจริงๆถึงจะออกมาค่ะ
develop ใช่ค่ะ ใช่
พูดถึงจุดเด่นของตัวเซรั่มหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะก็จุดเด่นของเราเลยก็จะเป็นเหมือนใช้ตัวเดียวจบค่ะก็คือหน้าใสแล้วก็แบบลดรอยค่ะแล้วก็ทำให้หน้าแบบหน้าตึงด้วยหน้าเด็กขึ้นค่ะ
ลดรอยสิวใช่
เหตุผลทำไมถึงมาจับเครื่องสำอางเพราะว่าก่อนหน้านี้เราจะแบบว่าวงการบันเทิงด้วยกันทั้งคู่เลย
ทำไมถึง
อืมค่ะก็จริงๆแล้วพวกเรานะคะก็อยากทำแบบว่า product ที่จะเหมือนรวมทุกๆ skincare เหมือนใช้ได้แบบขวดเดียวจบอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าพวกเราก็แบบหลาย step มากเมื่อก่อนแบบกว่าเป็นชั่วโมงกว่าจะได้นอนอะไรเงี้ยค่ะแล้วอันนี้ก็คือแบบเข้มข้นมากๆแล้วก็อยากทำ product ที่แบบว่าสามารถราคาแตะได้แบบว่าทุกคนสามารถซื้อได้แล้วก็ใช้ได้แล้วก็เป็น quality counter brand เลยค่ะใช่
เห็นผลลัพธ์สำหรับผู้ที่ใช้จริงเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะผลลัพธ์จริงๆก็เนี่ยค่ะอย่างมิย่าเลยค่ะคนนี้เลยที่ใช้ก็คือตอนแรกน้องคือแพ้แบบแพ้เครื่องสำอางค่ะแพ้แบบรองพื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบสิวขึ้นเยอะมากหนูตกใจมากเลยสิวเวอะเยอะมากๆเลย
ค่ะ ไม่เคยเป็นอย่างนั้นมาก่อนเลยค่ะ
ใช่ค่ะแบบเต็มหน้าเลยค่ะแล้วพอเราก็ตอนนั้นเรากำลัง develop เซรั่มอยู่ค่ะแล้วก็ให้น้องลองใช้หน้าก็เลยแบบใสขึ้นมาแล้วก็ผิวขาวขึ้นด้วยแล้วก็สิวก็หายด้วยค่ะรอยสิวก็ไม่มีเลย
อย่างนี้มันมี ingredient อะไรที่เป็นส่วนสำคัญบ้างไหมคะ
ค่ะ
ครับก็ ingredient หลักเลยเนี่ยจะเป็นตัวดอกบาซาก้านะครับอันนี้นำเข้าจากฝรั่งเศสนะครับมีสาหร่ายสีน้ำตาลนะครับนำเข้าจากอเมริกานะฮะนอกจากนี้ก็จะมีส่วนประกอบอื่นๆอีกที่เรานำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับซึ่งพวกนี้ก็จะเป็นส่วนผสมที่ทำให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสขึ้นนะครับช่วยลดรอยดำนะครับฝ้ากระได้ นอกจากนี้สิวเนี่ยก็เป็นเรื่องหลักเลยนะครับที่เหมือนจะเห็นผลได้เร็วมากนะครับภายในไม่เกิน1สัปดาห์นะครับก็จะเห็นผลเรื่องสิวเนี่ยเด่นมากนอกจากนี้ก็จะช่วยเรื่องความชุ่มชื้นและก็ริ้วรอยได้ด้วยครับ
หลังจากนี้ค่ะมีการวางเป้าในเรื่องของแผนการตลาดอย่างไรบ้างคะ
ค่ะตอนนี้ก็เราก็อยากที่จะให้มีตัวแทนมาสมัครเยอะขึ้นค่ะแล้วก็อยากให้ต่อไปเลยเป็นแสนขวดเลยค่ะคราวหน้านะคะเป็นการ celebration นะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าใช้แพลตฟอร์มทางออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช
ใช่ค่ะ
่
ใช่ครับใช่ครับก็ตอนนี้เรามีทั้งทีมตัวแทนนะครับทีมตัวแทนขายด้วยแล้วก็มีการทำตลาดทั้งออนไลน์ออฟไลน์ทั้งหมดเลยทุกช่องทางนะครับทั้งโซเชียลทุกช่องทางเลย Facebook Instagram TikTok นะครับทั้งหมดเลย
นอกจากนี้ยังจะมีการขยายตลาดไปที่อื่นเพื่อนบ้านไหม
มีค่ะตอนนี้ก็ยังมีลูกค้าต่างประเทศค่ะที่เหมือนแบบเป็นคนไทยอยู่ต่างประเทศอย่างนี้ก็รับของเราไปขายเหมือนกันค่ะใช่
ตอนนี้ ใช่ ทางยุโรปเลยค่ะ
ใช่ค่ะตอนนี้เริ่มมีแล้วก็พวกประเทศเพื่อนบ้านอย่างเงี้ยค่ะใช่
ครับก็มีประเทศเพื่อนบ้านติดต่อมาแล้วก็ ทางโรงงานเรื่องมาตรฐานในการส่งออกก็พร้อมครับที่จะส่งออกอยู่แล้วครับ
ใช่ แต่ว่าอันนี้หนูอยากเน้นว่าเซรั่มของเรานี่ไม่มีสารเคมีเลยค่ะคืออันนี้คือต้องบอกตรงๆว่าหนูกับพี่เซย่าคือเราจะไม่กล้าใช้ใช่ไม่กล้าใช้อะไรที่เป็นสารเคมีค่ะก็คืออันนี้เรา
กลัวค่ะใช่ อยากให้แบบสกัดจากธรรมชาติ
ใช่ก็จะเป็นสารสกัดธรรมชาติทั้งหมดเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับ
ไม่แพ้แน่นอน
เหมาะสำหรับค่ะ
อยากให้ฝากสำหรับผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้หรือว่าใครที่อยากจะมาเป็นหนึ่งใน
<laughs> ตัวแทนค่ะ
บ้านหลังนี้เป็นตัวแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะหนูก็อยากเชิญชวนนะคะ เด็กๆรุ่นใหม่นะคะอายุเท่าพวกหนูนะคะ15 16 17นะคะให้แบบว่ามาเริ่มทำธุรกิจแล้วก็เหมือนสร้างรายได้พิเศษให้กับตัวเองค่ะเหมือนเราอยากให้แบบว่ามาสมัครเป็นตัวแทนค่ะแล้วก็ได้ทุกวัยเลยค่ะจริงๆแล้วได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะสมัครเป็นตัวแทนค่ะใช่ค่ะสามารถสมัครได้ทางFacebook Page นะคะเซย่ามิยาเซรั่มนะคะแล้วก็มีLINE @เซย่า-มิยาภาษาอังกฤษค่ะ
ครับก็จะมีทีมตัวแทนนะครับช่วยดูแลตัวแทนด้วยนะครับก็ไม่ต้องกลัวว่าสมัครมาแล้วขายไม่เป็นนะเพราะเรามีทีมตัวแทนที่แบบ
ใช่
ช่วย
ช่วยดูแล
ช่วยโค้ช
สอนค่ะ
ช่วยโค้ชให้นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มเป็นตัวแทนอย่างนี้เราก็จริงๆขั้นต่ำของเรา5ขวดเนาะ
ใช
5ขวด
ใช่เริ่ม
่
เองค่ะทุกคน
เบาๆค่ะจริงๆเอาไปทดลองขายก่อนก็ได้5ขวดอย่างนี้แล้วค่อยมาซื้อเพิ่มได้ค่ะ
ครับ